สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสอนหรือมาติวฟิสิกส์นะครับ แต่มีโจทย์มาลองถามทุกๆคนกันอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงตึงในเส้นเชือกนะครับ ลองอ่านโจทย์ดูว่า เราเข้าใจแรงตึงในเส้นเชือกดีแค่ไหน แล้วเราสามารถแก้โจทย์นี้ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากเรียนฟิสิกส์ฟรีนะครับ หรือดูติวฟิสิกส์ฟรี สามารถติดตามที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ คลิปถัดไปของฟิสิกส์เนี่ยคือผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องสมดุลกลและงานพลังงาน โดยตัวผมเนี่ยมี plan เอาไว้ว่ากะจะทำทุกเรื่องเลยของฟิสิกส์มปลายนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็กดติดตามรอดูกันได้นะ แต่เรากลับมาเรื่องของเรากันก่อนนะครับ เรามาดูโจทย์กัน โจทย์บอกว่าชายสองคนแข่งดึงเชือกกันเมื่อกรรมการสั่งเริ่ม ทั้งคู่ออกแรงดึงเส้นเชือกด้วยแรงที่ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนะ อยากทราบว่าในขณะช่วงเวลาดังกล่าวแรงตึงในเส้นเชือกที่จุดกึ่งกลางมีค่าเท่าใดกำหนดให้มวลในเส้นเชือกสม่ำเสมอ ถ้าใครอยากลองคิดลองกดพอสแล้วลองคิดดูครับ โอเคครับ เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ ขั้นแรกเลยนะครับผมจะกำหนด ให้ความหนาแน่น เส้นเชือกนะครับกำหนดความหนาแน่นเส้นเชือกมาก่อน มีค่าเท่ากับ มิวนะครับ เป็นความหนาแน่นเชิงเส้นนะครับ ความหนาแน่นเชิงเส้นก็คือ มวลต่อเมตรเอ้ยโทษทีครับกิโลกรัมต่อเมตรนะครับอ่า มิวจะเท่ากับ m หารด้วย L นะครับ ผมกำหนดให้เชือกตัวนี้ ยาว L อย่างนี้นะครับ จากตรงนี้ผมจะได้ว่า m เท่ากับมิว L นะครับ ขั้นถัดไป ผมจะแบ่งเส้นเชือกออกเป็น สองส่วนเพื่อแยกเขียน Free Body Diagram นะครับ ส่วนแรกเลยก็คือที่ปลายของคนฝั่งซ้าย มาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับแทนด้วยสีน้ำเงิน อีกส่วนหนึ่งคือที่จุดกึ่งกลาง มาถึง คนฝั่งขวาตรงนี้นะครับแทนด้วย เส้นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแรงสามร้อยนิวตันดึงอย่างนี้ ตรงนี้มีแรงสองร้อยนิวตันดึงอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดียวกันที่กึ่งกลาง ตรงนี้เชือกสีน้ำเงินก็จะมีแรง T นะครับเป็นแรงตึงเชือกสมมุติว่ามีค่าเท่ากับ T เชือกสีเขียวก็มีแรง T เหมือนกันนะครับเท่ากัน แรงตึงเชือกที่จุดเดียวกันจะอนุมานว่าเท่ากันได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ จากตรงเนี้ย <coughs> วิธีหาแรงตึงเชือกเลยนะครับ ผมจะดูที่เชือกสีน้ำเงินก่อน อืมเราดูเชือกสีน้ำเงินนะครับ ถ้าผมกำหนดให้ตรงนี้เป็น T นะครับ T นี่คือแรงดึงเชือกสีน้ำเงินไปทางขวา แล้วก็มีแรง สองร้อย นิวตันดึงมาทางนี้นะครับ จากต่อไปเราก็ take สมการเลยครับ summation F เท่ากับ M A นะครับ ผมจะได้ว่า T ลบสองร้อยเท่ากับ M M คือ mu L นะครับ อ่า mu L อย่างนี้ถูกหรือเปล่า ไม่ถูกนะครับ เพราะตอนนี้ผมแยกคิดมาครึ่งเดียว ถูกไหมครับ งั้นมวลเนี่ยมันก็ต้องเหลือครึ่งหนึ่ง มันต้องเป็น mu L ส่วนสองอย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็คูณด้วย A อ่ะ ปัญหาคือ A ตรงนี้ A ตรงนี้เราจะหาได้ยังไง วิธีการง่ายๆในการหา A เลยก็คือเราจะคิดระบบรวมครับ ก็คือผมจะมองเชือกยาวทั้งเส้นเชือกเลย อย่างนี้ อืม ตรงนี้ก็จะมีแรง สามร้อย นิวตัน ตรงนี้ก็จะมีแรง สองร้อย นิวตันนะครับ ส่วนแรงตึงในเส้นเชือกมันก็จะหักล้างกันไป ถูกไหม เราก็ไม่ต้องไปคิด จากตรงนี้ผมก็จะได้ว่า summation F เท่ากับ M A นะครับ ก็คือ สามร้อย ลบ สองร้อย เท่ากับ M ก็คือ mu L คราวนี้ M มันเป็นมวลทั้งเส้นเชือกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ mu L เลย แล้วก็คูณด้วย A เราจะได้ว่า A เท่ากับ หนึ่งร้อย หารด้วย mu L ตรงนี้นะครับ ใส่เป็นสมการที่สองนะครับ ตรงนี้สมการที่หนึ่ง ต่อไปเราเอา A ในสมการที่สองไปใส่ในสมการที่หนึ่ง เราจะได้ว่า T ลบสองร้อยจะเท่ากับ mu L ส่วนสองคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วย mu L นะครับ mu L ตัดกัน เราจะได้ว่า T เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน อย่างนี้ นี่คือ T ที่จุดกึ่งกลาง อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนี้กันต่อนิดนึง ถ้าเกิดว่าผมอยากหาแรงตึงเชือกที่จุดใดๆนะครับ เออ จะเป็นยังไง ผมอยากหาแรงตึงเชือกที่จุด x นะครับ จุด x นี่คือเป็นค่าแบบตัวแปรนะครับ เออ คืออยากรู้ว่าแรงตึงเชือกในฟังก์ชันที่จุดใดๆเนี่ย มันจะมีค่าเท่าไหร่ วิธีการเหมือนเดิมครับ เรารู้แล้วว่าตอนนี้ a เท่ากับ หนึ่งร้อย หาร mu l ถูกไหมครับ ผมจะแยกเอาเชือกตรงส่วนสีน้ำเงินเนี่ย ตรงความยาว x ตรงเนี้ยนะครับ มาเขียนแยก free body diagram ตรงนี้ ผมก็จะได้ว่า tx ลบสองร้อย เท่ากับ m ที่จุด x ใดๆ คูณด้วย a นะครับ ที เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ สองร้อย บวก เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือ มิว x ถูกไหมครับอืมก็คือความหนาแน่นคูณด้วยความยาว มิว x a เรารู้แล้วก็คือคูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย มิว l อย่างนี้นะครับ มิวตัดมิวเราจะได้เป็น ที เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อย บวก หนึ่งร้อย คูณด้วย x ส่วน l นะครับถ้าผมลองเอามาพลอตกราฟดูมันจะได้อย่างนี้ครับ ให้ตรงนี้เป็นแรงตึงเส้นเชือก ตรงนี้เป็นระยะ x นะครับ กราฟจะอยู่อย่างนี้ครับ เป็นเส้นตรง ตรงจุด x เท่ากับศูนย์ตรงนี้จะมีแรงตึง สองร้อย นะครับ และตรงจุดปลายตรงนี้ที่ความยาว L จะมีแรงตึงเท่ากับ สามร้อย นิวตัน อย่างนี้ สังเกตเห็นอะไรไหมครับอืมกรณีที่เชือกถูกดึงด้วยแรงซ้ายขวาที่ไม่เท่ากันนะครับ และเชือกมันไม่สมดุล มันจะไม่สมดุลแน่นอนเพราะแรงไม่เท่ากัน เราจะเห็นว่าแรงตึงในเส้นเชือกนะครับ ฝั่งที่มีแรงมากกว่ายิ่งใกล้เท่าไหร่ แรงก็จะยิ่งมีค่าแรงตึงมากกว่า เห็นไหมครับอืมงั้นเวลาเราแข่งชักเกย่อกันเนี่ย ถ้าถามว่าเชือกมันเป็นเชือกในอุดมคติที่แบบมวลสม่ำเสมอ และคนก็ดึงกันด้วยแรงที่คงที่ตลอดเวลา โอกาสที่เชือกจะขาดมันจะไปฝั่งไหน มันก็จะชิดไปทางขวาขวา ถ้าเกิดทางขวาแรงเยอะกว่า นึกออกไหมครับ โอเคครับ ถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ รู้สึกว่าชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ